ห้า กุมมาสทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกุมมาสทายกะเถระ พระกุมมาสทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ห้าสิบเอ็ด ข้าพเจ้าเห็นบาตรที่ว่างเปล่าของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าวิปัสสี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เสด็จเที่ยวแสวงหาบิณฑบาตอยู่ จึงถวายขนมกุมมาสจนเต็มบาตร ห้าสิบสอง ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายภิกษาไว้จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายขนมกุมมาส ห้าสิบสาม กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันแล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ ห้าสิบสี่ การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ห้าสิบห้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระกุมาสทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กุมาสทายกะเถราประธานที่ห้าจบ